วิกฤตเงินฝืดจีนของถูกทะลัก และกำลังลากไทยลงไปด้วย วันนี้เราจะมาเจาะประเด็นนี้ให้ฟังครับ ตอนนี้จีนเจอเงินฝืดหนักสุดในรอบ 30 ปี ของจากจีนยิ่งถูกร้านค้าไทยยิ่งอยู่ไม่ได้ นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาของจีน แต่มันอาจเป็นระเบิดเวลาของเศรษฐกิจโลก เงินฝืดคือภาวะที่ของไม่ค่อยขายคนไม่ค่อยใช้เงิน เพราะเศรษฐกิจแย่คนเริ่มกลัวไม่กล้าซื้อของทำให้ร้านค้าธุรกิจเริ่มฝืดตาม ของยิ่งถูกคนยิ่งไม่อยากผลิตเกิดผลกระทบเป็นลูกโซ่ หลักฐานสำคัญคือดัชนีการผลิต และราคาหน้าโรงงานของจีนติดลบ 33 เดือนติด โรงงานจีนต้องตัดราคาแข่งกันจนเจ๊งยกแผงครับ วันนี้รัฐบาลจีนถึงขั้นสั่งห้ามตัดราคากันมั่ว และของที่ขายไม่หมดโดนระบายเป็นของราคาถูกถล่มตลาดไปทั่วโลก รวมถึงไทยด้วย ร้านค้าไทยก็งานเข้าสิครับ ถูกตัดราคาและยังมีลูกค้าหันไปสั่งจากแอปจีนด้วย ราคาถูกแม้บางอย่างคุณภาพต่ำแต่เพราะต้องการประหยัดจึงจำเป็นต้องซื้อ ผลกระทบร้ายในวันนี้ธุรกิจไทยเล็กใหญ่ต้องปิดตัว ขายของไม่ออก คนหันไปซื้อของจีน ราคาวัตถุดิบไทยดิ่งตาม หุ้นกลุ่มสินค้าทุนถูกกดดันหนัก ราคาถูกอาจดึงดูดใจครับผม แต่เงินฝืดทำให้เศรษฐกิจทั้งระบบหยุดนิ่ง จีนเจอเงินฝืดไม่ใช่แค่ปัญหาของจีน แต่มันกำลังเป็นกลายเป็นภัยร้ายของไทยด้วย